ปัญหากระจกมองข้าง กดแล้วไม่ยอมหุบ หลังจากแกะดูก็ปรากฏว่าเฟืองแตกนะครับ กระจกมองข้างสำหรับการเปลี่ยนก็จะมีตัวน็อตยึดคอนโซล ตรงประตูนะครับ2ตัวนะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ อีกตำแหน่งหนึ่งก็อยู่ด้านบน ตรงที่เปิดกระจกนะครับตรงนี้ พี่ๆที่มีเครื่องมือก็สามารถทำเองได้นะครับ ตัวนี้ผมลองสั่ง จาก แอปส้มนะครับ ของผมจะเป็น Isuzu D-Max All New นะครับ ตัวนี้ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ จะมี2รุ่นนะครับ พี่ๆก่อนจะเลือกซื้อก็ ดูดีๆนะครับ จะมีรุ่นที่เป็นแบบแมนนวลกับรุ่นที่เป็นแบบ ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบออโต้ ก่อนอื่นก็จะทำการ หมุนน็อตแล้วก็ ถอดตัว control กระจก ปุ่ม control กระจกตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวคลิปล็อก อาจจะหักได้ หลังจากถอด ตัว control switch ออกแล้วก็ทีนี้ก็มาถอดไขควงถอดน็อต ที่เป็นไขควงแฉกนะครับตัวนี้ มี2ตัว เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ยกตัวครอบคอนโซลตัวนี้ออกนะครับ ตำแหน่งนี้จะเป็น ที่ ครอบด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องถอดก่อน ต้องล้วงไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้ด้านล่างมุมล่างขวานะครับ จะมีตรงตำแหน่งให้จับ อันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ มีรูปให้ดู มีคลิปวิดีโอให้ดู เสร็จแล้ว connector ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ 7 pin นะครับ ตัวนี้ connector เป็นแบบ 7 pin สำหรับตัวไฟฟ้า แล้วก็จะเอามาลองดูก่อนนะครับว่าต่อร่วมกันได้ไหม ที่ยึดน็อตก็จะมี 3 ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้จะใช้บล็อกยิงออก หรือใช้ประแจก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีประแจ ก็ต่อได้พอดีนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะใช้บล็อกนะครับ ยิงออกเลยตัวนี้ มีน็อต3ตัว ตัวหนึ่งจะเหลือไว้ตัวหนึ่งนะครับ จะยังไม่ให้หลุดเพราะว่าทำคนเดียว แล้วค่อยอ้อมไปอีกด้านหนึ่งแล้ว คลายไว้เฉยนะครับ แล้วก็เอามือเอื้อม หมุนถอดออกเอา ซื้อมาเปลี่ยนเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ ง่ายดี แต่ก็ราคาแรงนิดนึงนะครับ แบบไฟฟ้า แบบแมนนวลก็จะถูกหน่อย ก็ก่อนเลือกซื้อก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเลือกผิดรุ่น ดูปีรถ แล้วก็ อ่านคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติ เขาจะบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นแบบไฟฟ้าหรือแบบแมนนวล เสร็จแล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับตัวนี้ ผมก็จะใช้บล็อกยิง ล็อกเลยนะครับ สอบถามได้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจตรงไหนผมตอบได้ผมก็จะ ตอบข้อความให้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองทำเอง ทักข้อความสอบถามได้เลย เอาจริงใช้เวลาเปลี่ยนจริงๆก็ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ประมาณ 30 กว่านาที ยุ่งยากหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่เคยถอดครั้งแรกเหมือนกัน ก็จะต่อแบบนี้แล้วก็ ลอง พับดูนะครับ ลองใช้งานดูได้เลยตรงนี้ ยังไม่ต้องประกอบตัวฝาครอบคอนโซลนะครับ ทีนี้ก็ลองกดพับดู ว่าใช้งานได้ปกติดีหรือไม่นะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ผมลองแล้ว พับเก็บได้ปกติปรับขึ้นลงได้นะครับ มันจะมี2ส่วนนะครับตัวนี้ มีมอเตอร์ ที่ใช้พับเก็บกระจก แล้วก็มอเตอร์ปรับขึ้นลงต่างหากนะครับ จะแยกเป็น2ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ประกอบคอนโซลเข้าเลยทีนี้ คอนโซลตัวนี้จะเป็นแบบ ยกสวมจากด้านบนลงมานะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ทีแรกผมก็งงๆอยู่นะครับ ใส่แล้วไม่เข้าล็อก มันจะมีร่องตรงแถวๆกระจกนะครับ พี่ๆลองมองดูนะครับ เป็นร่องยาวไป กับแนวกระจกเลยนะครับ ต้องยกสวมลงมานะครับ เสร็จแล้วก็มาประกอบตัว คอนโทรลสวิตช์ใส่ แล้วก็ล็อกน็อตกลับคืนแต่ละตำแหน่งให้ครบ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร อยากจะลองทำดูก็ลองได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ฝาก ติดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อันนี้ทำเอง ประหยัดค่าแรงได้เยอะครับผม พี่ๆลองดูได้นะครับ จากแกะดูก็จะเจอปัญหาว่าเฟืองแตกนะครับตัวนี้